และนี่คือ Stardew Valley นะคะ ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้ว หรืออาจจะเคยซื้อมาเล่นกันอะไรเงี้ย ก็ได้มีโอกาสเล่นแล้วนะ จริงๆเล่นไปก็หลายรอบแล้วล่ะ แต่จะมาทำคลิปไง คลิปละวันเป็นยังไง คือแบบลงกันช่องล้าง จริงๆมันก็ล้างมาตั้งนานแล้วล่ะ ก็แค่แบบอยากจะหาอะไรลงไปบ้าง ให้มันมีอะไรที่ไม่มีอะไร งงไหมล่ะ เอาเป็นว่าเริ่มต้นเนี่ย ก็แต่งตัวนะ ปกติ ฉันก็ มีสตอรี่ของลุงคนหนึ่งที่กำลังนอนใกล้จะตุยต่างๆ ว่า ฉันเป็นหลานเขาอะไรประมาณนี้ นะ สำหรับเรื่องภาษาอังกฤษอาจจะไม่ 100% ไม่แน่นอน <laughs> คือกูไม่เก่งอ่ะ กูเกิดมาด้วยภาษาไทยแล้วกัน ก็จะเดินทางบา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 นะคะ นั่งรถ ระหว่างทางก็มันมี cutscene ที่ว่าเราเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็อยากจะลาออกอะไรเงี้ย ใครที่ทำงานกันแล้วแต่กูก็อยากลาออกเหมือนกัน แล้วก็มาเจอแม่สาวโรบินนะคะ เป็นช่างไม้ คือ ให้นายกเขาให้มาแทนอะไรบ้างนั่นแหละ เราก็เดินทาง ไปที่บ้านของเรา ซึ่งตัดไปเลยมันก็จะเป็นแบบ โรบินก็จะแนะนำว่าเนี่ยคือช่างไม้นี่บ้านเรากับนายกนะคะลาวิส วันนี้ก็จะเป็นต้นเกมนะของต้นเกมนี่ก็ถือว่าเป็นบ้านที่น่าอยู่นะ มีที่มีบ้านน่ารักน่ารักขนาดนี้ ก็ถือว่าโอเค วันแรกของเรานี่ก็จะเริ่มต้นโดยการเคลียร์พื้นที่นะคะ แล้วก็จะปลูก หัวไชเท้าไหมวะ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวนะ ต้นเกมแอบปรับ <coughs> โอ้ย ต้นเกมแอบปรับ จอยนิดหนึ่ง ให้ตัวเองเดินถนัดนะ แต่ก็ไม่ได้ถนัด <laughs> อะไรขนาดนั้นนะทุกคน ก็อาจจะเล่นแบบมีรดน้ำพรวนดินขุดผิดขุดถูกก็อย่าว่ากันนะ นี่นะคะ เราก็จะเคลียร์ช่องพอไหมวะ ใส่ไป ใส่ไปนะ โรยเมล็ดลงไป จากนั้นเราก็ โอ้ยพอดีเลยว่ะ รดน้ำต้นไม้ หยอดน้ำลงไป มันก็จะเป็นต้นเกมที่ ไม่มีอะไรนะคะ คิดอยู่ว่ามันมี quest ต้นเกมอยู่เดี๋ยวจะรดน้ำเสร็จเคลียร์พื้นที่สักนิดหน่อย แล้วก็จะไปเดินทำ quest กันนะ จะไปเดินเปิดตัวชาวไร่คนใหม่นะคะ ต้นไม้ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นต้นเมเปิลหรือเปล่า เดี๋ยวนะ คือก็มันไม่ชินมือนะ ก็ ลำบากนิดนึงนะคะ เล่นใน iPhone 12 นะคะ Android ตอนแรกเล่นกับ Android ใช่ไหม แต่ว่าได้เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนสถาบันใหม่ ย้ายค่าย มาเล่น iPhone นะคะ มอดก็ลงไม่ได้ <laughs> มอดลงไม่ได้ อะไรก็ทำไม่ได้เลย คือเล่นแบบไม่มีอะไรเลยอะ ฉันต้องเล่นค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ฉันก็เลยไม่เล่นต่อ อันเนี้ยแหละ ก็คือโอกาสดีในการที่จะเล่นต่อ เพราะว่าเราจะทำคลิปกันนะ อากบ กบไปนู่นแล้ว ตอนที่เล่นใน Android ก็เล่นไปได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะคะ เคยไลฟ์อยู่ช่วงหนึ่งนะ ก็ จะพยายามไม่ตัดคลิปเยอะแล้วกัน แต่ช่วงที่แบบว่าคลิปมันหายไป อยู่ดีๆเป็น 10:10 แล้วก็เป็น 30 อะไรอย่างงี้ไม่ใช่อะไรนะ คือบางทีไปปรับปุ่มนะคะ มันไม่ชินมือจริงๆนะ แล้วก็มีแบบแวบออกไปทำอะไรบ้าง เราก็จะสร้างกล่องคิดว่าจะไปเก็บของนะคะ เผื่อแบบเก็บของ มาใส่อะไรเงี้ย ก็อาจจะยังไม่เจออะไรมากหรอก ก็หาเงินด้วยวิธีนี้ไปก่อนนะ คือได้ข่าวมาว่ามันจะมีอีกาใช่ไหมช่วงประมาณวันที่ต้นไม้เราเริ่มโตแล้ว มันก็ให้ไปแนะนำตัวนะคะ กับคนในหมู่บ้าน ซึ่ง พ่อหมอ คุยตรงนี้ไม่ได้เหรอ ต้องไปคุยข้างหลังเหรอ ป้า หมอฮาวี่ไหม อาบิเกล ลุงนี่อ่านว่าอะไร แพรรี่ ชื่ออะไรนะ ป้ามานี ชื่อไทยใช่นะ ป้ามานี คนนี้เขาจะขายเป็นพวกเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยแหละ ทั่วไปเราก็จะซื้อไปปลูกกัน อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอแล้ว แบบถือว่าได้ปลูกนะคะ แล้วเดี๋ยวพอมีต้นทุน แล้วค่อยมาปลูกเยอะมากกว่านี้อะไรกันก็แล้วแต่ จริงๆอยากทำหุ่นไล่กาก่อนนะ ดอกไม้ดอกหนึ่ง น้องอเล็ก ลุง ป้า เพนนี่ กัส เอมิลี่ว่ะ น้อง โจดี้ แคโรไลน์ มาลุว่ะ เฮลลี่ อะไร แล้วก็ไม่สนใจกันเงี้ย แจสเหรอ หลังจากที่ไปเดินโชว์ตัวมานะคะ แล้วก็เอามานาที่เหลืออยู่ มานาไหมวะ stamina อะไรต่างๆ ที่มีเคลียร์บ้านเราสักนิดสักหน่อยหนึ่งนะ เพื่อแบบว่าจะปลูกผักที่เราใช้เงินอันน้อยนิดไปซื้อมานะคะ ก็น่าจะปลูกได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าดูมานากูดิ มานา stamina เรียก stamina เนาะ เออ มันใช้ไหมนะ เดี๋ยวลองจิ้มจิ้มยอด จิ้มเอานะคะ แบบนี้ ไม่รู้จิ้มเอาหรือเดินลากเอามันจะง่ายกว่านะ แต่ว่าไอ้นี่มันมีก้านไง ถ้าจิ้มปักลงไปมันเดินต่อไม่ได้ มันมีเหตุผลนะทุกคน เติมน้ำซะหน่อย เหมือนเราต้องการน้ำ หมายถึงคอคุณเนี่ยต้องการน้ำแล้วคอแห้งเชียว ป๊าด รดน้ำนะคะ หลอดสั่น หลอดสั่นดิกๆ มันจะวูบไหม เหนื่อยแล้วนะ คุณเหนื่อยแล้วนะ เอาไงอะ เหนื่อยแล้วไงอะ เพิ่งจะเท่าไหร่ ทุ่มหนึ่งเหรอ ทุ่มหนึ่งกูนอนได้ไม่เป็นไร เราเป็นเด็กสุขภาพดีนอนแต่หัววัน <laughs> โอเค นอนเลยแล้วกัน ภาพตัดไวมาก ปกติก็นอน 2 ทุ่ม กูนอนทุ่มเดียวจ้ะ เหนื่อยเนาะ